โอเคก็มาถึงการ present โปรเจกต์คนขยันเปิดหน้าเปิดใจนะครับ จริงๆคอนเซปต์ของโปรเจกต์นี้ก็คือ แทนที่เราจะถ่ายแค่รูป เราก็อาจจะ present ตัวเองด้วย video ซึ่งขออนุญาตเปิดเป็นคนแรกแล้วกัน สิ่งที่อยากจะได้ก็คือ พูดถึงความในใจของท่านต่อห้องเรียนคนขยัน สำหรับผมแล้ว ผมมาจอยกลุ่มได้ประมาณ 2 ปีกับคุณแซมนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่เรา พยายามสร้างสรรค์ขึ้นให้เนี่ย ก็เพื่อให้ทุกคนรวมกลุ่มกัน แล้วก็ เป็น Unity ด้วยกัน แล้วก็สามารถ ไปด้วยกันได้สำหรับกิจกรรมปี 3 นะครับ เรามีเยอะแยะมากมายทั้ง The Yoda Talk ทั้ง Pick Me 4 แล้วก็เรื่องของ Mini Trip Journal Trip เรื่องของ My Profile ซึ่งแต่ละโปรเจกต์ที่เรานำเสนอเนี่ย ต้องการที่จะทำให้ท่านเห็นว่า ห้องเรียนเราไม่ได้เหมือนคนอื่น ถึงแม้สมาชิกในห้องเรียนเราจะน้อย แต่ว่า กิจกรรมที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมา ไม่เหมือนใครแน่นอนครับ รับประกันได้ ห้ามลอกเลียนความหล่อนะครับ แต่ลอกเลียนวิธีการได้ เรากำลังเปิดรับสมัคร ทีมงานอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดท่านสนใจที่จะส่งคลิป video แบบนี้ เต็มที่เลยครับ รับทุกคลิปเสมอ ขอบคุณครับ อ้าวพูดไม่ออก